วิธีเปลี่ยนภาพนิ่งให้เคลื่อนไหวได้กลายเป็นคลิปวีดีโอแบบนี้ง่ายมาก ทำยังไง แต่ก่อนจะไปฟังใครอยากทำคลิปที่เป็น AI พูดได้แบบนี้ แม่วันสอนให้ในเดอะเทรนสามไปดูวิธีการทำภาพนิ่งให้เคลื่อนไหวได้กันเลยค่ะ ให้เราเข้าไปที่แอป capcut แล้วกดบวก เข้าไปที่หัวข้อสต็อกวิดีโอนะคะ แล้วให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่าเรือทะเลค่ะ เสร็จแล้วกด search คลิกประเภท ให้เป็นวิดีโอ มีรูปสวยๆนะคะ มีคลิปวิดีโอสวยๆให้เราเลือกเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่วันจะเลือกอันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดเพิ่มได้เลยค่ะ มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เรามองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งที่ชื่อว่าอัตราส่วนนะ แล้วเลือก9ต่อ16 เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ คลิกที่ภาพของเรานะคะ ตัวนี้แล้วก็ใช้2นิ้วขยายค่ะ ให้เขานะคะ มีความกว้าง พอดีกับขอบของคลิปวิดีโอของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วคลิกย้อนกลับค่ะ คลิกหัวข้อที่ชื่อว่าภาพซ้อน คลิกเพิ่ม Overlay เลือกรูปภาพของเรามา1ใบนะคะ แล้วกดคำว่าเพิ่มค่ะ รูปภาพมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เราใช้2นิ้วขยายรูปภาพนะคะ ให้พอดีกับหน้าจอแบบนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นให้เราลากรูปของเรานะคะ ไปให้เสมอกับความยาวคลิปแบบนี้เลยนะ แล้วก็มองไปบาร์ด้านล่างค่ะ หาคำสั่งที่ชื่อว่าสไตล์ค่ะ ใครชอบสไตล์ไหนใส่ได้เลยนะคะ แม่วันจะเลือกแบบมังงะนะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ จากนั้นที่เรามองไปบาร์ด้านล่างค่ะ หาคำสั่งที่ชื่อว่าผสมค่ะ แล้วก็ปัดไปทางด้านซ้ายสุดเลยนะคะ จนกว่าจะเจอคำว่าเลื่อนตัวนี้นะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ ภาพก็จะเป็นลักษณะสีแบบนี้สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้เทคนิคทำให้ภาพของเราดูสวยมากขึ้นเลื่อนไปที่ด้านหน้าได้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้คำสั่ง keyframe โดยใส่เพชร1เม็ด จากนั้นให้เรามองไปที่บาร์ด้านล่างค่ะ หาหัวข้อที่ชื่อว่ามาร์คค่ะ เลือกแบบแบ่งฉากนะคะ แล้วก็ลากเขาให้ฟุ้งๆแบบนี้นะ เสร็จแล้วให้เลื่อนไปที่ด้านบนสุดแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ เลื่อนความยาวคลิปวิดีโอของเรานะคะ มาที่ 6 วินาทีค่ะ ใช้คำสั่ง keyframe โดยใส่เพชรอีก1เม็ดนะ แล้วใช้คำว่า mark ค่ะ แล้วเราก็เลื่อนมาตรงนี้ให้ลงมา แค่ตรงนี้พอนะคะ ถึงตรงขอบของตัวภูเขาเห็นไหมตรงนี้นะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราติ๊กถูกค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่เสน่ห์ของภาพอีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้เลื่อนไปที่ด้านหน้าค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คลิกย้อนกลับค่ะ ใช้หัวข้อที่ชื่อว่าเพิ่ม overlay ค่ะ เราไปต่อที่หัวข้อสต็อกวิดีโออีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วให้เพื่อนๆไปคลิกหัวข้อที่ชื่อว่าพื้นหลังสีเขียวตัวนี้ค่ะ เลือกตัวนี้เลยค่ะที่เป็นรูปเรดิโอตัวนี้นะ คลิกเลยค่ะ แล้วก็เพิ่ม มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เรามองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งที่ชื่อว่า cut out คลิก chroma key แล้วก็รูดเขาให้เป็นสีเขียวแบบนี้ คลิกที่ความเข้มค่ะ ปรับความเข้มนะคะ ให้อยู่ที่ประมาณ 16 นะคะ แล้วก็ eye shadow นะคะ ปรับให้เป็นที่ 45 ได้เลย เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ แล้วเลื่อนตัวเขานะคะ ลงมาไว้ด้านล่างแบบนี้เลยนะ เขาก็จะเหมือนกับตัวเรดิโอที่กำลังเล่นอยู่เห็นไหมคะเห็นไหมจากนั้นให้เราเลื่อนเข้าไปค่ะ แล้วก็คลิกนะคะ ตัดเขาออกไปในส่วนที่เราไม่ใช้นะคะ ให้พอดีกับคลิปวีดีโอของเราแบบนี้เลย ดูตัวอย่างของคลิปแม่วันได้เลยค่ะ